น present สิ
อันนี้คือ คุณแม่ปลาทูกนกพิชะ โอเค มาชาตะกันก่อนเลย
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
อ่าอ่า
ชาตะแปดกุมภาพันธ์สองห้าสองห้ามรณะยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่
เออ
ถ้าไปอัน
เฮ้อ
อายุ
อ่ะ
ถ้าไป ถ้าไปอ่ะ
เฮ้ย
สองห้าหกสี่ตายในอนาคตเหรอ
ใช่
ธันวาได้ไงมันยังไม่ถึงเลยอ่ะ
เออ ใช่อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ๊ะ เจ๊ก็ลองอ่านดิ
เดี๋ยวลบลบก่อน
เอ๊ะ
เหลือสามแปดปีแทน
เออ
สาม
แล้วก็
สามหกสาม
ถ้า ป๊าป๊าถ้าถ้าเอาตัวนี้มันจะ
เฮ้ย
ถ้าเอาตัว ถ้าเอาไข่ตัวนี้มันจะเป็นแบบอะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาก้อยเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลย
เป็นฟุ้งฟิงมันเป็นฟุ้งฟิง อ่ะมาอ่ะมา
ใกล้ใกล้
อ่ะ
เริ่มสาม
กดอันนี้เลย
อ่ะ
เว้ย ไขวาลี
เป๊ะ
ไข่วาลีต้องมีเป็นต้องซื้อนะ ไข่วาลีต้องซื้อ ไข่มัดเมลโล่ฟรีอ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
แบบ อันนี้คือคุณแม่ปลาทูกนกพิชายะ
มันตาย
เอ้ยไม่มียะกนกพิชะ
ปลาอะไรมีนามสกุลด้วยเนี่ย
ปลาตั้งนามสกุลเอง
อ๋อเหรออืม
อันนี้อะ
ชาตะแปดกุมภาพันธ์สองห้าสองห้า
อ่า
มรณะยี่สิบเอ็ดมกราคม
เหรอ
สองเฮ้ยยี่สิบเอ็ดธันวา ไม่ได้ดูก็เลยอ่านผิดไปเรื่อย
อ่ะ อ่า
ใช่อายุนี้เปล่า เดี๋ยวลองดูก่อน
โถเอ้ยเราก็นึกว่าคิดเลขเองที่แท้ใช้ที่แท้ใช้เครื่องมือ โถ
มันเยอะไง
อ่ะถูกไหมถูกไหม
สองห้า สองห้าลบ สองห้า
ถ้าเอาอันนี้มันก็จะเปลี่ยนตัวแบบนี้
หก สาม สาม
อืม
เหรอ
แปดปีอายุถูกแล้ว
โอ้โห เราก็นึกว่าบวกลบเลขเองว่าจะชมว่าเก่งจังไม่ไม่เก่งละ
เคย ไข่วาลีมันต้นตาวโหลดตัวไหนอ่ะ
อ่า ต้องตอนเลือกไข่ต้องตอนเลือกไข่
อันนี้คือคิด
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคคิดเลขคิดเลขจากมือถือ
เองเอา
แล้วเขาเป็นอะไรตายอ่ะเขาเป็นปลาราดพริกหรือปลาสามรสหรือว่าปลาต้มยำปลาเขาเป็นอะไร
อายุ เดี๋ยวเป็นลูกอะไรตายนะ
โลดโลดสตาร์
ฮะ
โรคชรามันต้องเจ็ดสิบก่อน ใช่ไหม
อ๋อเหรออ่าอ่าโลกฉลาดเจ็ด
มันต้องดาวน์โหลดยังไงอ่ะ
โรคอะไรเนี่ย
ว่าแต่ปลามันอายุสามสิบกว่าปีเลยเหรอ
ใช่
หมัวเปล่า
ไม่มีอะไรก็เลย
นี่มันเจ็บนะอ้าวทำไมมันเจ็บนะนะ
อันนี้นะไม่ใช่ปลาตัวจริงนะ
อ๋อ
มันไม่มีปลาอายุเท่านี้ได้หรอก
อ่า
แต่มีอะไรนะ ปลาอายุยี่สิบกว่าปีด้วย
ปลาอะไร
ไม่รู้อะ
อะโลเวล่าเหรออะโลเวน่าอะโลเวล่ามันว่างหันจระเข้ <laughs> โอเค โอเค bye bye
เดี๋ยวกี่เดือนเนี่ย นับก่อน